กูตัดสินใจไปสอบที่มจพตอนนั้นมันคือสอบแบบสอบสอวนทั่วไปกูเลือกสอวนคอม
อ่าอืมอืมอืม
คือตอนสอบถามว่าเตรียมอะไรไปไหม ไม่เตรียมเว้ย เอาความรู้เท่าที่มีอะไปสอบ ไม่รู้หรอก ทำได้ไม่ได้ ออกห้องมา ถามเพื่อนเออทุกคนก็บอกเออก็ได้บาได้บาง part อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่การสอบมันคือเรื่องหลังจากสอบเว้ย คืออย่างงี้ หลังจากสอบอะด้วยความที่มจพมันอยู่ไกล
อ่า
แล้ว ตอนที่มามาด้วยแท็กซี่ อันนั้นคือแม่เพื่อนไปส่งเว้ยคือไปแท็กซี่แต่คราวเนี้ย
อ่าฮะ
เหลือตัวกูกับเพื่อนละ ไม่อยากนั่งแท็กซี่มันมีอยู่สองทางเลือก คือขนส่งสาธารณะรถบัส หรือ
อ่า
อีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราเดินไปนิดหน่อยอะ เราสามารถไปรถไฟสายสีแดงได้เว้ยกูเลือกที่จะไปรถไฟสายสีแดง ก็เออก็เดินไปเว้ย ดูตาม map อะนะ มันต้องเดินข้ามสะพานลอยไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินยาวตรงไปเลยเว้ย มันถึงจะเจอ
แบบมันบอกอย่างนี้ใช่ปะ
กูมองตอนนั้น map บอกงี้
อ่า
กูก็เชื่อไง กูก็เดินไป เดินประมาณ2.7 โลแล้ว ไหนรถไฟฟ้าวะ ไม่เห็นเลย
ก็ต้องไม่ย่อท้อ
เดินไปเดินไปกู4 โลแล้วนะ ไหนวะ เอ้ย ไม่เจอ นั่งหยุดตรงนั้นเว้ย แล้วกูมองดู เฮ้ยเพื่อนกูขอโทษ กูดู map ผิดทาง
<laughs>
กูก็เลยต้องเดินย้อนกลับไป4
เออ
โลเพื่อกลับไปมจพ แล้วก็เดินไปอีกทางหนึ่ง เดินไปอีกทางหนึ่งได้ประมาณแบบ
อ่า
โลกว่า อ้าว ตรงนี้มันมีให้ข้ามด้วยเหรอ เอ้ยมาถูกปะวะ เชื่อกูไปผิดเฮ้ยจริงๆตอนแรกเราก็ถูกแล้วนี่หว่า เอ้า แล้วบอกเพื่อนขอโทษอีกรอบ กูว่าจริงๆทางที่เราไปมันถูกแล้วเว้ย คือเพื่อนตอนนั้นคือไม่หวังอะไรกับกูแล้วอะคือแบบ มันก็ยิ้มยิ้มอะแล้วมันก็เดินกับกูอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่มึงใช้ Google Map ใช่ไหม
ใช่
ไม่แต่มึงไม่เปิดแบบกด direction วะ
กด direction แล้ว
อ้าว แล้วมันหลงได้ไงอะ
กูหลง เออ กลับไปรอบนี้คือไปยาวกว่าปกติเลย ก็คือรอบนั้นที่บอกว่าไป4 โลใช่ป่ะ เออกูก็ยาวต่อเลยปรากฏว่าเฮ้ย
อ่า
กูว่ามันแหม่งแม่งละ เพราะกูเดินไปเว้ย แล้วกูเห็นป้ายอย่างใหญ่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนนทบุรี ใจกูเริ่มทำแม่งแล้วแบบเฮ้ยมันใช่เหรอวะ กูเดินข้ามวัด กูเดินข้ามโรงเรียนมา กูเดินผ่านไปหมดแล้ว ไหนวะรถไฟฟ้า ไม่เห็นเลยเว้ย กูรอตอนนั้นอ่ะกูเลยตัดสินใจงั้นโอเค กูเดินมาประมาณ5 โลกว่านะหมายถึงว่า5 โลกว่าจากมจพรอบนั้นนะ หยุด หยุดก่อนเลยมานั่งดูแมปกันใหม่ กูไปผิดทาง ไอ้ทางที่ไปรอบที่สองอะถูกแล้ว
เอาแล้วมึงคิดว่ามันผิดได้ไง
หาทางไปต่อไม่เจอ
อ๋อ
เออกูกลับเพราะยังไงกูก็ต้องกลับบ้านวันนั้นอะ กูก็เดินย้อนกลับไป5 โลเหมือนเดิมแต่คราวนี้เดินทีละฝั่งละเดินอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนแม่งกลับกันหมดแล้ว คือทุกคนที่กูรู้จักคือแบบกลับกันหมดละ
อ้าว ที่เดินไปด้วยอะนะ
ไอ้คนที่แบบเออมาสอบด้วยแล้วรู้จักอะ แต่ก็คือกลับกันเองอะเออกลับกันหมดแล้ว
อ๋อกลับไปหมดละ
อ้าวแล้วพวกกูอะ คราวนี้เดินไปเว้ย
ยังกลับไม่ได้
เดินไปถูกทางแล้วรอบเนี้ยอันนี้คือถูกทางแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไงเราอยู่ใต้ ทางรถไฟแล้ว เพราะทางรถไฟมันเป็นทางรถไฟยกระดับอะ
อ่าอืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเราว่าเราแม่งมีโอกาสแล้วว่ะเฟส นี่ไง ทางที่เราจะไปอ่ะเนี่ยถ้าเราขึ้นไปตรงนี้คือเราขึ้นไปตรงสะพานเลยนะเว้ย กูก็ตัดสินใจขึ้นไปเว้ย ตรงทางขึ้นมันเป็นทางขึ้นแบบกูว่าไม่ค่อย normal
อืม
เพราะตรงทางขึ้นแม่งมีศาล ประมาณสี่ห้าศาลอ่ะ
เออผู้ชาย
กูก็ไม่รู้ตอนนั้นกูเคาน์เตอร์เฮียอะไรอยู่เว้ย กูก็ไปเดินขึ้นไปนี่ไง ทางรถไฟฟ้า นี่ไงทางรถไฟอ่ะ ใช่เว้ย กูก็เดินไป ชิดกับสะพานพระรามหก
<laughs>
นี่ไงเฟสถ้าเกิดว่าเราเดินไปเราเห็น เนี่ยเราเดินไปเราเห็นเลยเว้ย ปรากฏว่า ได้ยินเสียงเหมือนรถไฟฟ้ากำลังมากูหันไปมองอ๋อรางข้างๆ ไม่ใช่
<chuckles>
รางที่กูมา ไอ้รางข้างๆคือแบบเป็นทางอย่างดีเลยทางปูนยกระดับ
เออ
แยกไปเลย แบบขึ้นไปไม่ได้อะ
<chuckles>
เฮียมันข้ามสะพานพระรามหกแล้วอะกูตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวิดีโอ สะพานพระรามหกมองไปข้างล่างเพื่อน
<laughs>
Fun fact ไอ้เฟสกลัวความสูง ตั้งแต่กู ให้มันขึ้นมาตรงสะพานอะ มันก็สูงแล้วเว้ยมันสูงมาก
มันไม่อยากขึ้นแล้ว <chuckles> มันก็ไม่อยากขึ้นแล้วใช่ไหม
แล้วกูก็บังคับให้มันเดินตามกูมา ก็คือ
<laughs>
มันเดินจากตรงนั้น ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งละ ตอนนี้เราถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ไหนวะไม่มีทางไปต่อไอ้เหี้ย เราเดินวนอยู่อย่างนั้นสองสามรอบอะ ที่เดิมๆข้ามแม่น้ำไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา
<chuckles>
แม่งเอ้ยงั้นกูลงแล้วกันในแมปอะกูเห็นเว้ย มันปักกลางแม่น้ำว่ามันคือสถานี ไหนสถานีมึง
คือกลางแม่น้ำคือสถานี <chuckles>
กูก็งงตั้งแต่แบบเห็นในแมปแล้วตอนแรก ใครออกแบบวะ ใครออกแบบให้สถานีไปอยู่กลางน้ำวะแล้วใครจะไป มันไม่มีจริงๆไง แล้วกูผิดเองอะ
แล้วมันก็เชื่อมแบบ
กูก็เชื่อไง เออ มันไปแล้วอะบ๊ายบาย อ๋อคือเราเลิกสอบประมาณแบบ บ่ายสามนะ
อืมเลิกสอบบ่ายสาม
ตอนนี้5 โมงแล้ว
<chuckles> โอ้ยเหี้ย
เกิดขึ้นหลายอย่างมากอะกูหลงละ ติดอยู่ตรงนั้นละ งั้นกูเดินลงแล้วกันไม่น่ามีอะไรละ ตอนที่เราเดินข้ามแม่น้ำอะสะพานมันจะให้ความรู้สึกแบบ สั่นๆเว้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วกูเล่นกับคนกลัวความสูงอะ
<chuckles> ไข่หดปะไข่หดปะ
เฟรชชี่บอกกูว่าอย่าหยุดเดินนะเพื่อน กูหยุด มันหันมามองแบบ ทำทำไม อะไรเงี้ย เฮีย คิดไม่ออกแล้วว่ะ จุดที่เปลี่ยนการตัดสินใจอะ รู้ป่ะคือกี่โมง
กี่โมง
6:30
แล้วมึงตะเลเท่าไหร่กันอยู่ชั่วโมงครึ่ง
มืดแล้ว ไฟตามทางเปิดแล้วรถแม่งเปิดไฟกันแล้ว เชี่ยแล้ว
<giggles>
กูบอกไว้ใช่ว่ากูตัดสินใจแล้วเฟสเราเอางี้ เราขึ้นรถเมล์ไป มันจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าฉะนั้น เราเอาแบบนั้นดีกว่า ก็คือเราแบบ เราไปนนทบุรี เพราะทางการันตีว่าไปหารถไฟฟ้าแน่ๆคือทางไปนนทบุรีเพราะกูพอจำได้อยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ตัดสินใจไปงั้นโอเคกูขึ้น
มึง
กูกับเฟสขึ้นไป
อ่ะ
กูถามเฟสว่า มึงเชื่อใจกูปะ ว่ากูพามึงกลับบ้านได้ มึงเชื่อใจกูไหมล่ะ เฟสไอเฟสบอกกูกลับมาว่าผมจะเชื่อใจคุณเว้ยถ้าคุณพาผมกลับบ้านได้อะ
<giggles> ไม่ใช่มึงพามันเดินทะเลเท่าไหร่ไป3 ชั่วโมงกว่า
ถูกต้อง
<chuckles>
หมดหนทางคือจนปัญญาแล้วเว้ยตัดสินใจนั่งรถเมล์ ถาม ถามกระเป๋ารถเมล์เขาบอกว่า มีตรงสถานีติวานนท์ สถานีติวานนท์ตรงนนทบุรีเป็นสถานีของสายสีม่วง ซึ่งกูรู้ว่าสายสีม่วงมันเชื่อมกับสายสีน้ำเงิน
ที่
เพราะมันเชื่อมสายสีเขียวต่อ
อ่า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 
อ่ากูพามกลับบ้านได้แต่ต่อหลายสายนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ระหว่างทางก็นั่งไปนั่งไปถึงบิ๊กซี
อ่า
กูลง กูลงก่อนหนึ่งป้ายอ่ะเพราะกูคิดว่าไอ้เฮียเนี่ยคือสถานี แล้วกูบอกเฟส เฟสมึงเห็นข้างหน้าปะนั่นน่ะเอ้ยคือสถานีเว้ยมันเห็นสถานีก็จริงบัสสามารถไปจอดตรงสถานีได้แต่กูตัดสินใจลงก่อน
<chuckles> อ้าว
เพราะกูคิดว่าเอ้ยเนี่ยคือสถานีแล้วเฟสก็มากับกูเนี่ย
แล้วไอ้เฟสอ่ะ อ๋อ อ๋อ
เพราะภารกิจตอนนี้คือกูต้องหอบทั้งเฟสและกูกลับบ้านให้ได้
อ๋ออ๋อ
สบายแล้ว เจอรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วคือรอนานแต่มาโอเครอด นั่งมาจนถึงสถานี ที่มันเชื่อมกับสถานี เตาปูนถ้าจำไม่ผิดเตาปูนเชื่อมกับสายสีน้ำเงิน ก็นั่งไป
อืม
ก็ไปรอเอาอีกแล้ว กูขึ้นผิดฝั่ง
<chuckles>
กูคิดว่าเอ้ยฝั่งเนี้ย มันจะพากูไป สถานีลาดพร้าว ก็คือห้าแยกลาดพร้าวแต่มันใช้ชื่อว่าสถานีพหลโยธิน
อ่าอ่าอ่า
เอาเป็นว่า ไอ้นี่ไอ้ทางเนี้ยมันจะไปสถานีพหลโยธินเว้ย ไม่ แม่งอีกฝั่งนึง
พามึงไปไหน
ไปอีกฝั่งนึงอะ หลักสองอะ
ไม่ไม่แล้วตอนเนี้ยมึงกำลังไปไหนอะตอนเนี้ยมึงกำลังไปไหนอะ
หลักสอง
<chuckles>
ไปกินโจ๊กที่นู่น โอเคเดินไปอีกฝั่งรอดเว้ย
<chuckles>
นั่งเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาแล้วเออนั่งรถเมล์กลับบ้านได้ เคลียร์
ตอนนั้นมึงใส่ไปวัดปะ
ดีละ ใส่
<chuckles> อ๋อมันก็เลยรู้ใช่ไหมมึงเดินไปเท่าไหร่อ่ะ
กูจับเป็น workout เลย
cardio ไง cardio
กูเห็นแบบว้าว ออกกำลังกายไปในตัวเว้ยเฟส
ไอ้เฟสกูแม่งอยากจะกลับบ้านแล้ว
ตอน ตอนนั้นบอกว่าออกกำลังกายนะเว้ยจนกระทั่งหลงแบบสี่หลงประมาณสี่รอบแล้วเฟสช่บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งออกกำลังกายเพิ่มผมอยากกลับบ้าน
<laughs>
ถามว่ามันได้เปิดโลกกว้างไหมมันไม่ได้เปิดโลกกว้างมันคือการได้ explore แต่บางที timing อ่ะอาจจะไม่ดีมาก
โลกมันกว้างเลย ไปนนทบุรีไง โลกมันโคตรกว้างอ่ะ เอ้ยแต่อย่างน้อยมันก็แบบชินในพื้นที่เออ ไปแบบ ไปนนท์กูก็พึ่งมึงแหละ
ถือว่าได้
ถือว่าได้